เริ่มในตอนที่แล้วหลังจากที่ผมเสียตัวละครสุดตึงของผมไป ได้ราคา สี่พันห้าร้อย <laughs> แต่ผมกดซื้อมา สองหมื่นนะ <laughs> บอกเขาดิว่าตึงเจ็ดจัดผมแทบจะหาเอาเงินไปซื้อหนังสือที่มันอยู่ด้านหลังเลยแต่ถ้าว่า มันออกไปแล้วช่างมันเถอะนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ขายมันไปแล้วและก็ทำการเทรดเรียบร้อยบอกคำเดียวครับ ว่าผมมีแค่ มดน้อยตัวน้อยต้อยต้อย มดตัวน้อยตัวน้อยตัวนิดตัวเดียวที่มันอยู่ในกระเป๋าของผมและก็เก่งที่สุด ในบรรดาตัวละครทั้งหมด นะฮะแต่ว่ากูเล่นหนังสือมาสิบปีแม่งยังไม่อีโวสักทีนะเมื่อไหร่จะอีโววะเฮ้ย ในที่สุดมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะรีวิวหนังสือเดอะกูเนลเราไปดาวทองนะครับผมฟาร์มมาอย่างแน่นมและหนุกหนานฟาร์มเป็นร้อยล่อเต็มแข้งมีได้มาอันเดียวโอ้โห มันออกยากจริงๆนะครับเนี่ยและนี่ก็คือหนังสือดาโกเนลที่หน้าตาเปลี่ยนไปเพราะว่าน่าจะ remodel เปล่าวะ ราชามังกรไฟ เอาละฮะตอนนี้ผมกำลังจะอีโวมันแล้วเข้าไปที่หน้าอีโวกันเลยโอ้โหโดดไปละนี่หน้าวิวัฒนาการ เอาเลยครับมันถึงเวลาแล้วฮะที่ผมจะอีโว นี่โอ้แต่ขาดนะฮะวิญญาณมังกรไฟเดี๋ยวไปเอาวิญญาณก่อน และก็ครับวิญญาณมังกรไฟกันเลยครับทุกคน และประเดี๋ยวนะ เฮ้ย ตังสองหมื่นแปดแต่กูมีแปดพันเฮ้ยใช้ตังโคตรเยอะเลยเจียเอ้ย แบบนี้จะไปหาจากไหนวะเนี่ยย่อยหมดครั้งก็ยังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ ลองขายทั้งหมดดูนะครับผมว่าผมจะได้สองหมื่นแปดหรือเปล่าโอ้โห ต้องไปฟาร์มอีกแล้วนะฮะ หรือว่าฟาร์มแล้วก็เอาเพชรไปซื้อตัวในตลาดดีวะ หรือว่าจะฟาร์มแล้วก็สุ่มดีวะเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้ผมกำลังหงุดหงิดว่าผมจะฟาร์ม เพื่อเอาเพชรเป็นแสนเพื่อไปซื้อในตลาดหรือว่า จะฟาร์มเพชรเป็นแสนเพื่อมาสุ่มดีล่ะครับใครมีเทคนิคนะฮะ ที่จะได้ตัวดีๆจากการฟาร์มเป็นแสนแขนไม่ได้จับหรือว่าคุณจะไปซื้อในตลาดหรือว่าคุณจะสุ่มดีฮะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมผมเลือกไปถูกจริงๆว่าผมน่ะเจ้าเงินเป็นแสนมาสุ่มไอ้พวกนี้ดีหรือว่าผมจะไปซื้อในตลาดดี <laughs> ที่กูทำไมทำบ่อยอย่างทำพวกไปบุญมาทำเพื่ออะไรเนี่ย และผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปฟาร์มให้ถึงหนึ่งแสนแต่ตอนนี้เลเวลของผมนะมันกระจุกกระปิกกระปุกกระปักกระตุกตากนะฮะเดี๋ยวเรามาฟาร์มเป็นแสนกันดีกว่านะฮะว่าเลเวลของผมจะทะลักไปถึงเลเวลเท่าไหร่กันเชียวว้าวบอกคำเดียวว่าคอนตึงจะจัดแต่ขาดอีกนิดหน่อยเองนะครับผมหรือจะว่าเด๋ ผมก็เลยตัดสินใจที่ จะไปฟาร์มเรื่อยๆจนกว่าผมจะถึงด่านไหนวะแต่ตอนนี้ครับผมมาอยู่ด่านโคตรสวยนะฮะเหมือนดาวนาเมก เขาเท่อีสปอร์ตมีสไตล์จะจัด และผมก็โดด jumping เบอร์สตาร์ไปเรื่อยๆเลยครับพร้อมที่จะวางตัวละครที่ตึงที่สุด นั่นคือ นั่นก็คือมดงาวตอยต่อยๆเนี่ยบอกเขาดีว่าต่อยมีแตกนะครับผมเฮ้ยตัวมันโหดนะครับน้องๆต่อยไปต่อยมาบอสตุยคุณยังไม่รู้ทันตั้งตัวครับน้อน อาเฮือ ปล่อยน้ำเมือกรอเลื่อนกระเจยกระจายกระจุยนะฮะบอกเดียวตัวระเบิด <laughs> โอ้จบอย่างไวแล้วก็ทำการนะครับวิ่งไปต่อ story แบบตลอดต่อตอดไปนะฮะแล้วก็วิ่งไปทีละด่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวว่าแป๊บเดียวนั้นผมคงจะไปได้ไกลแล้วเคลียร์ได้หมดอะครับนอนอือหือไปเรื่อยๆอ้าวเคลียร์หมดแล้วหรอวะเฮ้ยด่านสุดท้ายแล้วครับนอนโคตรตึง สนับสนุนได้บิวปกรณ์ช็อป ในตอนนี้มีอุปกรณ์ขาย map Anime Defender ด้วยนะครับผมในนี้ก็จะมีจำพวก gem และตัว reroll อยู่นะฮะยังไม่มีจำพวกตัวละครนะครับ ในนี้ก็จะมี gem แบบโอ้ยโคตรเยอะและตัว reroll เนี่ยเก้าสิบเก้าบาทได้ถึงห้าสิบชิ้นกันเลยทีเดียวสุ่มกันมันหยดย้อยละงานนี้เฮ้ย จะออกไหมเนี่ยบอกคำเดียวนะครับใครซื้อก็ขอให้สุ่มได้แล้วกันนะจ๊ะ โจบะ
Two hours later.
และผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าฟาร์มไปกี่ชั่วโมงกี่วันกี่ปีแล้วนะฮะ จนเลเวลของผมนั้นทะลักทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวเฮ้ยไก่ข้างบ้านของผมถึงกับขันชมมาคิดดูเนี่ยฮะดูเลเวลของผม โอ้ fuck มาไกลจริงๆเลเวลแปดสิบห้าแล้วครับทุกคนอ๋อ บอกคำเดียวว่าตึงเปี้ย ส่วนตรงนี้ก็รับ quest ไปแบบอิ่มๆกันเลยทีเดียวครับผมจุกๆโอ้และจังหวะนี้ เพจของผมนั้น ก็แต่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแล้วจนไก่ของเฮ้ย ไก่เอ้ยขันอะไรตอนนี้ปะเฮ้ย มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยและนี่คือเพชรที่ผมฟาร์มมาแทบเป็นแทบตายบอกคำเดียวว่าเราจะทำการไปสุ่มดีหรือว่าจะไปซื้อดีครับผมตอนนี้ในหัวของผมนั้นคิดสองจิตสองใจแล้วว่าผมจะไปสุ่มหรือผมจะไปซื้อ แต่ผมก็เลือกที่ผมว่าจะผมเออเอาจะไป
大きすぎますわ。
จะปุ่มพูดที่อะไรผมจะไปซื้อแทนแล้วกันนะครับและนี่ก็คือแผงรอยปลาเค็มนะฮะ บอกคำเดียวว่าเราต้องไล่ดูตัวละครที่ผมคิดว่าผมจะซื้อมันเอ้ย ดูสุกุนะนี่ดิสี่หมื่นฟักนะครับผมผมไปสุ่มเองไอ้สองหมื่นก็ออกแล้วแต่นี่มัน shiny นะครับผมนี่อีโวแล้วห้าหมื่นเย็ดเค นะฮะต้องเย็ดเคหรือเปล่าไม่อึ้งอะไรเลยเพราะว่า status ของเขาค่อนข้างเออ เขาเรียกว่าอะไรดีวะเขาเรียกว่า buff อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับงบหนึ่งแสนผมจะหาตัวตึงๆสักตัวหนึ่งแบบว่าแบบตอนนั้นที่ผมเจอแบบหกเก้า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 อะไรเงี้ยแล้วก็ buff ศูนย์จุดหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับในวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือไม่แต่ตอนนี้ผมเปิดร้านขายปลาเค็มกันก่อนด้วยรายการของผมที่ฟาร์มมาถึงเลเวลหกสิบหลายตัวผมจะใส่ไปที่ห้าร้อยแต่มันไม่ให้ใส่มันให้ใส่สามร้อยห้าสิบเพราะว่า <laughs> ตัวมันกากเกิน <laughs> ตัวมันกากเกินผมขายแพงไม่ได้ <laughs> ผมจะซาบซึ้งกันเลยทีเดียวผมก็เลยพาใส่ไปที่สามร้อยห้าสิบ และตรงนี้ไปอีก <laughs> ตัวนี้ขายพันหนึ่งได้ไหมเนี่ยฟาร์มมันเลเวลหกสิบกันเพียบเลยนะเว้ยแรงๆเลยนะแน่แรงๆแรงเปี้ยแรงเปี้ยแล้วผมก็ใส่ไปอีกหนึ่งพันอีกตัวหนึ่งว่ายังไง ตัวจะใส่ดีหรือไม่ใส่ดีก็คิดอยู่แต่ใส่ไปเถอะนะฮะและตัวสุดท้ายแผงลอยปลาเค็มที่ผมจะขายในตลาดนี้ก็คือ ที่อะไรไม่รู้ <laughs> จะใส่ไปก่อนพันหนึ่งเอาเลยครับผมตอนนี้แผงลอยปลาเค็มผมเริ่มขายแล้วนะฮะแต่ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าไม่รู้ที่เรารู้คือไม่มีเอาเลยครับและจังหวะนี้ในงบหนึ่งแสนของผมก็เดินหาแผงลอยต่อไปโอ้พระเจ้าเป็นแสน นะครับ <laughs> มันอะไรมันแพงขนาดนี้ผมก็เลยตัดสินใจย้ายเซิร์ฟดีกว่าไม่อยู่แล้ว bye bye เฮ้ย และจังหวะนี้มาเซิร์ฟใหม่ กับแผงลอยอันใหม่เรามาดูกันว่ามีอะไรขายในนี้กันบ้างนะครับผม วิ่งกันไปเลยละกันขอออฟตึงๆไงอยากได้ โอ้โหไม่มีอะไรเลยฝั่งนี้ว่าไงฮะ เฮ้ย สามหมื่นหนึ่งแต่ออฟไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นี่ขายสองหมื่นได้ไหมอ้าวโหห้าหมื่นสองดาเซอร์ดาโกเนล ล่างชายนี่เบอร์ซาเบอร์ซีมฟัก เฮ้ย เฮ้ยราคานี่คือชอบชอบได้เกือบโดนอ่ะแสนสี่ห้าร้อย พระเจ้าบอกคำเดียวครับผมว่าผมเก็บอีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วนะครับตัวลับที่จะไม่ต้องสุ่มเองจริงๆแล้วเนี่ยแสนหนึ่งเราไปสุ่มเองแล้วมันจะออกหรือเปล่าวะ <laughs> กลัวไม่เสียตังค์ฟรีนะเนี่ยโอ้โหดูออฟดิครับ โอ้โหออฟนี้แรมชัยนี่ด้วยราคาล้านนะฮะ บอกคำเดียวว่าถ้าฟาร์มมาแล้วก็มาซื้อเนี่ยคุ้มจะจัดเลยนะครับผมหมายถึงฟาร์มหลายดีนะฮะแล้วก็มารวมเพชรกันเนี่ยแล้วก็ตูมโอ้โห ยับนะฮะหนึ่งล้านก็กำลังโอเคไม่เวอร์เกินนะครับผมเวอร์หรือเปล่าวะมันก็เวอร์แหละ <laughs> เวอร์แหละนะฮะสำหรับคนที่เล่นไอดีเดียวนะครับมันก็จะโคตรเวอร์นะครับผมเพราะว่าไอ้เชี่ยก็จะไปหาจากไหนมาซื้อฟะไม่ใช่จะไปสุ่มเองนะครับสุ่มเองก็ไม่น่าจะออกนะฮะใช้นี่อือหืออันนี้น่าโดนมากจากต่อราคาแต่ว่า เออผมไม่อยากจะได้ตัวลับเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเออ เอออยากได้แต่ว่ามันอยากได้ออฟที่มันดีๆกว่านี้อ่ะ มันเรื่องมากจังวะในจังหวะนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะต่อราคาเขาดีกว่าไหมหรือว่าไม่ดีเฮ้ยไม่แล้วกันนะฮะ และจังหวะนี้ตัดเข้ามาอีกเซิร์ฟหนึ่งครับเรามาดูแผงลอยกันดีกว่าว่าในนี้จะมีอะไรขายกันบ้างโอ้โหโล่งลึงเลย นะฮะตลาดนี้ท่าทางจะล้างว่ะ <laughs> ไม่มีอะไรขายเลยเฮ้ย fuck ให้ตายเถอะ และจังหวะนี้ตลาดใหม่อีกแล้วเรามาดูตลาดนี้จะคึกครื้นคืนครึกหรือเปล่า โอ้ fuck มีตัวละครสุดโหดนะฮะหลายตัวกันเลยทีเดียวตั้งเล่นแหงโอ้โหเก้าเก้า fuck ให้ใครซื้อเนี่ยให้ตายเถอะ อือหือดูออฟกับกิกกี้ซะด้วยนะเดี๋ยวตั้งไว้แอกล่อหล่อเท่นะฮะไว้ล่อสาวเข้าร้านแน่เลยพวกนี้แล้วมาดูตรงนี้ครับผมอ้าว ไม่มีอะไรเลยก็ตั้งแผงไว้ก่อนแล้วกันผมมีคนซื้อนี่ฮะแผงน้องจินยังไม่มีใครซื้อเลย <laughs> fuck แล้วมาดูตรงนี้ครับผมโอ้โหสามหมื่นสองฮะราคามันน่าโดนใช้นี่มันได้นะแต่ว่าเออตัวมันไก่เกินอ่ะดูดิดิโอ้บับมือสัมผัสนุ่มนิ่มอ่าฮะ fucker ผมก็เลยตัดสินใจย้ายเซิร์ฟมาอีกแล้วนะครับเริ่มดูแผงลอยได้ได้กันดีกว่าว่าจะตึงแค่ไหนเฮ้ย อะไรกันเนี่ยดูราคาสิครับแต่ละตัวค่อนข้าง โอ พี ตรงไหนวะย้ายเซิร์ฟแม่มเลย <laughs> fuck ย้ายอีกแล้ว เอาละครับที่นี่แหละที่เราจะโดนใจ เฮ้ยย้ายมากี่ร้อยรอบแล้วเนี่ยข้างหน้าไม่มีขายแต่ข้างหลังมีขายว่ะให้ตายเหอะสองแสนห้าแสนเจ็ด แสนเดียวไม่มีแล้วเหรอมันหายไปไหนหมดวะหกหมื่นเก้าอ่ะจะจุกๆอ่ะอะไรเงี้ยไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับช่วงนี้มันหายไปไหนหรือว่าเกิดอาการโปรระบาดเพชรเฟ้อหรืออะไรเกิดขึ้นครับช่วงที่แล้วแม่งโดนปิดเทรดนะฮะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ที่รู้ๆคือเพชรเฟ้อนะฮะเห็นติดอันดับหนึ่งเพชรเจ็ดแสนล้านนะไม่ใช่โอ้โห สองแสนสาม ถ้าผมรวยนะผมจะซื้อแม่งให้หมดแต่ตัวลับอะ แต่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่รวยไงโอ้ย แสนเก้า มันจี๊ดจริงๆนะครับผมขอราคาสองหมื่นเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยให้ตายเถอะลงหายลืมใส่ศูนย์หรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย ผมนี่ซาบซึ้งกิมใจจริงๆอะ ไม่มีอะไรเลยแล้วคนแม่งมุงกันเยอะมากเลยนะตรงเนี้ยต่อราคากันหรือเปล่าวะ <laughs> มุงกันต่อราคาแล้วครับเนี่ยหรือต่อแถวซื้อปลาเค็มฟักคอคอแล้วจังหวะนี้เขาเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่ารู้สึกไม่รอดแล้ว เฮ้ย และจังหวะนี้ก็มาเซิร์ฟไหนไม่รู้เดินเล่นไปเรื่อยไปเตื้อยกับแผงปลาเค็มที่โคตรล้างคนมันน้อยหรอวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันปูกาบปูกาบแสนหนึ่งโอ้โอ้ซื้อดิครับรอเจี้ยอะไรล่ะโอ้โหปูกาบแสนหนึ่งอ๋อโคตรดีนะฮะผมหาแบบนี้มานานแล้วผม ผมจะบอกว่าผมหาแบบนี้มานานแล้วเนิ่นนานเมื่อก่อนเจอหกเก้าเก้าแล้วแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมวะ แสนหนึ่งโอ้แต่ก็น้ำตาไหลอยู่นะฟาร์มนานเกินนะบางทีอ่ะ ดูเงินผมดิแล้วหมื่นสองสองร้อยแปดสิบอ่ะ แล้วจังหวะนี้ผมก็เริ่มแห้งคังแล้วล่ะฮะ ฟักหายไปเป็นแสนเลยเอ้ยแต่ออฟดีนะสุ่มเองก็น่าจะหลายแสนอ่ะ เฮ้ยแสนเดียวที่ผมซื้อถูกหรือว่าซื้อแพงวะเนี่ยจะว่าแพงแน่ๆเลย <laughs> โอ้โหตัวมันก็แบบว่ามันก็เก่งแหละนะฮะแต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือ โอ้โหมันเก่งท้ายๆอ่ะต้องอัพแพงๆอ่ะมันถึงจะเก่งนะฮะแต่ status S หมดนี่โคตรสวย และมดน้อยตะนอยของเราก็เออ มันจะเล่นกันได้ไหมเนี่ยเราต้องไปลองเล่นดูนะครับเพราะว่ามันอัพแพงมากและแม่งตีโคตรช้าเฮ้ย และจังหวะนี้ผมก็ตัดมาที่ ผมไปไล่ซื้อของมาจนหมดตูดเหลือตังค์อยู่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะโอ้ยยากจนสุดในชีวิตไอ้จี้เหลือร้อยหกสิบนะ <laughs> ตอนนี้นะฮะผมได้ละมุนสัมผัสมาอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือตัวฟาร์มตังนะฮะที่สำคัญเลยออฟนี้ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ตังมาอีกนิดหน่อยก็ถือว่าดีแหละนะฮะดีป่าวะก็ดีแหละนะฮะดีกว่าไม่มีอ่ะเออและจังหวะนี้เรามาวัดกันดีกว่าในด่านนี้นะครับผม raid ใหม่ล่าสัตว์กับปู่กราฟสุดโคตรโหดโคตรตะรึงปึงปึงปล่อยฮาคิทีขี้กระจุยเฮ้ยตัวนี้แม่งโคตรตึงเออแต่มันตึงจริงแหละแต่มันอัพแพงนะฮะช่วงแรกก็แม่งโคตรกากเอาง่ายๆนะตีโคตรช้านะครับแต่จะเล่นได้เปล่าไม่รู้แต่เรารู้ถ้าเล่นไม่ได้เอาไปขาย <laughs> ขายซื้อตัวรับดีกว่าเรามาดูครับว่าถ้าขายปูกราฟไปเนี่ยใครจะซื้อเปล่าวะ แค่ซื้อมาแสนหนึ่งกูควรขายเท่าไหร่วะ <laughs> ขายแสนหนึ่งคืนแล้วไปซื้อตัวรับเหรอแสนห้าจะออกไปเนี่ยแล้วนี่แหละครับพลังของปู่กราฟ ในการปาระเบิดเข้าหน้าโอ้โห รุนแรงดู damage ดิ โคตรแรงเลย ปาคิเดน พี่มันจะแลบๆโนนแลบๆนะฮะไฟแลบๆและจังหวะนี้ก็รออัปเกรดดีกว่านะครับค่าอัปเกรดแล้วปู่กราฟจะคลั่งแต่ตอนนี้ยังไม่คลั่งยังไม่ปาสมอ ปาระเบิดตูมโอ้โห สะใจนะฮะหรือเมื่ออัปเกรดไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็จะเป็นการปักสมอสายฟ้าแลบโอตีโคชาเลยเออปาไปตูมเออเชี่ยสมอเออเชี่ย animation effect โคตรได้แบบยักษ์ๆมึงเอาสมอมาจากไหนวะจากดินน่ะเมื่ออัปเกรดไปอีกแล้วจะปล่อยฮาคริ อันคนปากครับ โอ้ยเหี้ยโคชาร์โคตรนานเลยเปลืองเงื้อโดนหัวกันกระจุยนะฮะ บอกคำเดียวว่าแรงจะจัดจะพูดบอกคำเดียวแม่งบ่อยทำไมวะและเอาอีกแล้วครับ กราฟจะฆ่าอีกแล้วปล่อยฮาคริ โดดมังเอกพิงหืมกระจุยแต่บอสแม่งไม่ตาย เลือดไม่กระดิกเลยเฮ้ยกราฟตีไม่เข้าแล้วจังหวะนี้ปล่อยไปให้เป็นนักสืบดากวนนิวที่กำลังเผาคาตกิจไข่เจ๊ว่าจะตายไหมเนี่ย แล้วเอาละฮะท่านผู้ชมครับบอกคำเดียวว่างานเข้าครับผมจังหวะนี้ ไม่ตุยแน่ๆตุยก็เชื่อแล้ว อาชีหายแล้วโอ้กราฟมาต่อยตรงนี้หน่อยดิพี่ปล่อยเข้าบ้านทำไมเออกราฟบอกว่ามาย้ายกูทีดิฮะย้ายกูไปข้างหลังดิกูจะตียังไงตีไม่ถึง <laughs> อ้าวชีพหายแล้วบ้านแตกนะอัพอีกขั้นหนึ่งขั้นสุดท้ายของปู่กราฟโคตรแรงแต่บ้านแตกได้ไงเฮ้ย ดอบดิวแมนคูณสอง คือดิวแมนในกล้องมีสองเท่าเอาง่ายๆเลยเยอะเกินนะฮะอยากจะปล่อยบาง <laughs> เกินไปสนับสนุนเด้ย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะเออและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละหนึ่งโค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึงสิบครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยนะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองแบบตุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์อะโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ไอ ดี เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม